สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกคนนะคะวันนี้ครูไอนะคะจะให้ดูวิดีโอหน่วยการเรียนรู้ที่6ในหัวข้อแหล่งอรารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น,นะคะก่อนนักเรียนจะสรุปนะคะอันดับแรกให้นักเรียนเขียนวันที่ลงสมุดนะคะ1วันที่แล้ว2กลางกระดาษให้เขียนว่า สรุปหน่วยการเรียนรู้ที่6เรื่องแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนักเรียนค่อยมาสรุปใส่สมุดนะคะสหน้านะคะหรือใครที่ไม่มีสมุดสามารถใส่กระดาษแต่ต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะไปดูวิดีโอกันเลยแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามาดูความหมายของอรารยธรรมนะคะอรารยธรรมหมายถึงความเจริญของมนุษยชาติมีพัฒนาการทางด้านต่างๆทางด้านการผลิตอาหารการอยู่รวมกันเป็นชุมชนเมืองมีการจัดระเบียบการปกครองมีผู้ประกอบอาชีพตามความชำนาญและมีการขีดเขียนบันทึกหรือมีตัวหนังสือใช้นะคะอรารยธรรมเป็นผลรวมของความเจริญทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นความเจริญในด้านใดด้านหนึ่งค่ะที่ตั้งและความสำคัญของแหล่งอารยธรรมนะคะมีดังนี้หล่งแหลง่หลงโบราณคดีถ้ำหลังโรงเรียน 2. แหล่งวัฒนธรรมดองซอน 3. แหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงแหล่งวัฒนธรรมยะลางนะคะแต่ละความสำคัญนะคะเขาก็จะมีอยู่จะบอกจะมีบอกอยู่นะคะ ซึ่งอย่างแหล่งโบร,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 ราณคดีถ้ำหลังโรงเรียนก็จะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะแหล่งวัฒนธรรมดองซอนอยู่ที่ปากแม่น้ำแดงหรือเวียดนามตอนเหนือนะคะมีอายุทำด้วยสำลีเนี่ยอายุประมาณ2,500ปีด้วยมาแล้วส่วนแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงอยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะจะมีความเจริญทางวัฒนธรรมสูงมาตั้งแต่โบราณ และสุดท้ายแหล่งวัฒนธรรมยะรังนะคะอยู่ใกล้บริเวณแม่น้ำปัตตานีอําเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่เกิเป็นเมืองท่าค้าขายระหว่างอินเดียกับจีนนั่นเองค่ะเรามาดูความหมายและคุณค่าของแหล่งมรดกโลกกันนะคะแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติในโลกมีคุณค่าสูงยิ่งต่อมนุษย์นะคะซึ่งมรดกโลกแบ่งเป็น3ประเภท หนึ่งม,มรดกทางวัฒนธรรมสองมรดกทางธรรมชาติสามมรดกแบบผสมระหว่างวัฒนธรรมกับธรรมชาตินะคะซึ่งการรับรองและคุ้มครองมรดกโลกเนี่ยเป็นไปตามอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกนะคะทางวัฒนธรรมและธรรมชาติเมื่อคศ1972หรือว่าพศ2515นั่นเองค่ะ ซึ่งได้รับการรับรองโดยองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือเราเรียกย่อยๆกันว่า UNESCO นั่นเองค่ะสำหรับการขึ้นทะเบียนนะคะละักษณะสำคัญของมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะจะต้องมีคุณค่าสูงโดดเด่นทางวัฒนธรรมมีแหล่งมรดกโลกทั้งหมดโทษนะคะ1 3 1แห่ง อยู่ใน163ประเทศทั่วโลกนะคะแบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม802แห่งทางธรรมชาติ197แห่งและที่เป็นแหล่งผสมอยู่32แห่งสำหรับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมีแหล่งมรดกโลกรวมทั้งหมด37แห่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม23แห่งทางธรรมชาติ13แห่งและแบบผสม1แห่งนะคะซึ่ง ลักษณะสำคัญของมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะจะแบ่งเป็น3ลักษณะ 1. อนุสาวรี 2. กลุ่มมาคาร 3. แหล่งต่างๆนะคะอนุสาวรีเราจะเป็นเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมหรือว่างานจิตกรรมประติมากรรมนะคะกลุ่มอาคารก็คือสร้างติดต่อกันหรือแยกจากกันที่มีคุณค่าระดับสากลสูงยิ่งส่วนแหล่งต่างๆก็จะเป็นผลงานทั้งหลายของมนุษย์นะคะหรือผลงานทางธรรมชาติ รวมกับผลงานของมนุษย์แหล่งโบราณคดีที่มีคุณค่าระดับสากลสูงยิ่งค่ะค่ะคุณค่าของมรดกโลกนะคะ 1. นึ่เลยทำให้เกิดความชื่นชมหรือสํานึกในมรดกที่บรรพบุรุษสร้างไว้นะคะ 2. เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งรูปแบบก่อสร้างรูปแบบศิลปะการดําเนินชีวิต 3. กระตุ้นให้เกิดสํานึกในการอนุรักษ์แหล่อื่นๆให้เป็นมรดกของชาติโลกของโลกต่อไป4 เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวก่อให้เกิดอาชีพหลากหลายมากขึ้นในท้องถิ่นมากขึ้นให้เกิดรายได้เข้าท้องถิ่นและประเทศค่ะมรดกความทรงจําแห่งโลกนะคะจากการประกาศแหล่งมรดกโลกดังที่กล่าวมาแล้วนะคะองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกนะคะยังได้ดําเนินงานแผนการมรดกความทรงจําแห่งโลกนะคะซึ่งเป็นแผนงานที่องค์การยูเนสโกกาหนดให้มีขึ้น เมื่อวันที่22มิถุนายนพศ2535โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านสารนิเทศจากองค์การภาครัฐและภาคเอกชนจากทั่วโลกมาประชุมนะคะหารือร่วมกันแผนง,งานนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่บรดกความทรงจำที่เป็นเอกสารวัตถุหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มีคุณค่าสูงในระดับชาติระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติค่ะ ค่ะณะกรรมาการแห่งชาตินะคะว่าด้วยแผนงานความทรงจำแห่งโลกซึ่งได้ดำเนินการเสนอให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกความทรงจำของไทยเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกโดยมีดังนี้ค่ะ 1. ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแห่งมหาราชหรือศิลาจารึกสุขโขทัยหลักที่1 2. ศิลาจารึกวัดเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารหรือวัดโพนั่นเองค่ะ และ3คือเอกสารสําคัญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะค่ะเรามาดูที่ตั้งและความสําคัญของแหล่งมรดกโลกกันนะคะ1เลยบุโรพุทโทนะคะตั้งอยู่ทางภาคกลางของเกาะชวาอยู่ประเทศอินโดนีเซียบนที่ราบใกล้กับแม่น้ำโปรโกสร้ Bro Go, างขึ้นในพุทธศตรวตรรษที่34ในสมัยราชวงศ์ไซเลน บุรพุทโธเป็นศาสนสถานในพระพุทธศาสนานิกายมหายานใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งสร้างขึ้นจากหินลาวานั่นเองค่ะปราลัมบานันนะคะตั้งอยู่ทางภาคกลางของเกาะชวาสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่34เป็นศาสนสถานในศาสนาพรามหมณ์ฮินดูใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยเทวารายขนาดใหญ่นะคะสหลังอุทิศถวายแด,ด่เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้แก่พระพรหมพระนาลายและพระศิวะค่ะเมืองฮอยอันเป็นเมืองโบราณตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลจีนใต้ทางตอนกลางของประเทศเวียดนามมีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองท่าใหญ่ที่สุด<อ>แห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และองค์การยูเนสโก ได้ประกาศให้เมืองฮอยอันเป็นมรดกโลกเพราะเป็นตัวอย่างของเมืองท่าในช่วงพุทธศตรวตรรษที่20-24ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดวยมีการผสมผสานสถาปัตยะกรรมและศิลปะทั้งของท้องถิ่นและของต่างชาติเข้าด้วยกันรวมทั้งมีการอนุรักษ์อาคารต่างๆภายในเมืองให้คงสภาพเดิมไว้เป็นอย่างดีค่ะนครวัดตั้งอยู่ที่เมืองเสียมราฐ ในกัมพูชาสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าสุริยวรลมันที่ 2, สองภูฏศตวรรษที่16-17เพื่อเป็นศาสนาสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิไวสนาพานิกายนครวัดเป็นปราสาทหินขนาดใหญ่มีคูน้ำล้อมรอบตามแบบมหาสมุทรล้อมรอบพระสุเมรุตัวปราสาทสูง60เมตรยาว100เมตรกว้าง80เมตรมีปราสาท5หลัง ตั้งอยู่บนฐานสูงตามคติของศูนย์กลางจักรวาลค่ะอุทยานประวัติศาสตร์สุโขโทยัยอดีตเคยเป็นราชธานีของอาณาจักรสุโขทยัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมมากกว่า700ปีได้รับประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกเมื่อพศ2534ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยและอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เหตุผลว่าเป็นตัวแทนหนึ่งผลงานชิ้นเอกที่จัดทำขึ้นด้วยการสร้างสารรค์อันชาญฉลาดและเป็นสิ่งยืนยันถึงหลักฐานทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะค่ะอิทธิพลของอารยธรรมโบราณในดินแดนไทยที่มีผลต่อพัฒนาการของไทยปัจจุบันนะคะก็คือศาสนาศิลปรกรรมการมีผู้นำ การปลูกข้าวประเพณีและภาษานะคะค่ะหลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะให้นักเรียนสรุปใส่สมุดหรือใครไม่มีสมุดนะคะให้ทําใส่กระดาษรายงานเขียนวันที่เขียนสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่6เรื่องและเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะค่ะ ใครที่ทําเสร็จแล้วอย่าเพิ่งส่งเข้าอัลาบั้มนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปโนต้ตแล้วนักเรียนค่อยมาคอมเมนต์ส่งนะคะสู้ๆนะคะสําหรับวันนี้จบแค่นี้ค่ะ